สวัสดีครับพี่น้อง มาบ่ทันครับผม โอ้ย ขอนเบิดเลย ขอนเบิด แอดแสดพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แต่เสียดายครับพี่น้อง ปลาลูกคอกว่า สิตกก็บ่ตกครับ ฝนก็ได้ หลายอีหลีครับ ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย นี่พี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง มีตัวงามเลยครับ มันน้อยๆ ปลาลูกคอกมันนี่ปล่อยลงน้ำเลยครับ หลายขนาดครับผม ไฮ่เดียวกันครับ กับที่ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะ ที่ผมไปเอากับบ่าวน้อยบ่าวป๋อนะครับ เลือกขี้เหงื่อออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมดำเนินการแล้วครับ กะปูน้อยก็มีคือเก่าครับผม โอ้ย กำลังเดือดพี่น้อง มันหม้อใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันบกก่อนพี่น้อง คนบ่ได้เลยครับ คนนี่มุ่นอุ้ยปุ้ยครับผม ปล่อยให้เพิ่นแห้งเพิ่นบกไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย อายขึ้นใส่กล้องผมเลย โอ้ย มามาครับบัดนี้ ลูกโดดก็มี กินนำกันครับผม